บอนสีสวย สอง สาม สี่ บารมีบอนสวัสดีครับ สนใจโทร add ไลน์ ศูนย์ หก สี่ เก้า สาม หนึ่ง ศูนย์ เก้า เก้า เจ็ด สวัสดีจ้า สวัสดีครับพี่พี่อ่าสวัสดีวันหยุดยาวเนาะวันหยุดยาวไม่ได้ไปไหนก็มาชมบอนสีสวยๆกันจ้าสองสามสี่บารมีบอน บอนสีสวยตกปกของแท้มาแล้วครับผมจะส่งไปรษณีย์นะครับหนึ่งต้นสองต้นห้าสิบบาทสามต้นส่งฟรีมีเก็บเงินปลายทางนะครับผมสนใจโทร add ไลน์เบอร์โทรด้านล่างนี้เลยศูนย์ หก สี่ เก้า สาม หนึ่ง ศูนย์ เก้า เก้า เจ็ดจ้ามาครับพี่บอนไซส์กระถาง ห้าจุดห้า แล้วก็มีไซส์ใหญ่กระถาง แปด นิ้ว เริ่มกันที่นี่เลยครับผม อ่าแลแลเก่าไปจนถึงแลใหม่นะพี่เนาะเริ่มที่ชายชนก่อนครับผมชายชนนี่จะแดงแป๊ดแดงเจ๊ชายชนมีสองหน้านะครับพี่มีหน้าด่างแดงเข้มๆแบบนี้นะครับผมกับแดงอ่อนเด้ออ่าจะเลือกซื้อจะเลือกอ่าซื้อเอาไปชมไปเก็บก็แล้วดูดีพี่ตัวนี้ หน้าด่างแดงเข้มชายชนหนึ่งร้อยห้าสิบบาทจ้ะนี่เลยกระถาง ห้าจุดห้า หลอดใหม่พี่ดูอ่ะแดงไม่แดงแดงไม่แดงดูหลอดใหม่แล้วกันแดงแป๊ดแดงเจ็ดแดงเจ๋ครับพี่ชายชนร้อยห้าสิบจ้ะนี่เลย แดงสวยๆเลยกระถาง ห้าจุดห้า นิ้วนะครับพี่นี่เลยไซส์ใหญ่ต้นโตเนาะ ชายชนจ้ะ เพชรจอมทองเพชรจอมทองนี่เลยครับพี่ขาวเขียวชมพูหนึ่งร้อยห้าสิบ เพชรจอมทองจ้ะ อ่ามณีเจ็ดแสงมณีเจ็ดแสงไม้ของทั้งสวนนะครับพี่ไม้ของทั้งสวนเนาะนี่เลยไม้ด่างสวยๆของทั้งสวนมณีเจ็ดแสงสองร้อยห้าสิบจ้ะหลอดใหม่มาแล้วครับผมมณี เจ็ดแสงครับผม เขียวเหลืองเลมอนสองร้อยครับผมไม้ของทางสวนเช่นกันครับพี่นี่เลยจากเม็ดสีมาแล้วสว่างสว่างเขียวเหลืองเลมอนสองร้อย อ่าเทวีสุริยาครับผมตัวนี้ครับพี่เทวีสุริยาสวยๆครับพี่จิ๋วแต่เจ๋วแต่ก็ไม่จิ๋วแล้วแหละเพราะว่าฟอร์มนี่คือใบหลายใบแล้วกระถาง ห้าจุดห้า นะพี่เทวีสุริยาต้นนี้ขอสองร้อยครับพี่สองร้อยบาทเทวีสุริยา หลวงตาเมืองจ้าสวยๆด่างสวยๆเลยเว้ยหลอดใหม่ก็สวยนี่เลยหลอดใหม่ครับผมหลวงตาเมืองหนึ่งร้อยห้าสิบครับผมหลวงตาเมือง ใบใหม่ฮาร์ปครึ่งเด้อ เมืองนครชุมครับผมด่างสวยๆครับพี่ไม้ด่างป้ายนะด่างด้านในแล้วก็ป้ายเขียวจากด้านนอกขอบใบเข้ามาแล้วผมเมืองนครชุม หนึ่งร้อยห้าสิบจ้ะจัดไป รัตนศิลป์รัตนศิลป์นี่เลยครับผมป้ายแดงแป๊ดแดงเจ็ดแดงแจ๋เช่นกันครับพี่แข่งกับชายชนเลยไปวางคู่กันได้หนึ่งร้อยห้าสิบครับผม รัตน ศิลป์จ้า มหาชัยมหาชัยครับผมต้นนี้เลยป้ายสวยๆมหาชัยหนึ่งร้อยห้าสิบบาทจ้ะมหาชัย ต้นนี้เศรษฐีปีชวดโอ้ยสวยสุดจัดครับพี่ใบใหม่ล่าสุดใบนี้เลยเปิดหน้าแดงมาแหลมๆครับพี่เศรษฐีปีชวดสามร้อยจากกระถาง ห้าจุดห้า นิ้วต้นนี้สวยจัดนี่ประหลัดไม่ได้บอกครับผม ราศีมีนต้นนี้เป็นมีนหน้าแผงนะพี่เป็นราศีมีนหน้าแผงนะผมเขาจะด่าง นี่เนาะ ขาวอมชมพูแล้วก็ใบใหม่เปิดเหลืองทองมาแล้วนี่เลยเปิดเหลืองเปิดเหลืองหนึ่งร้อยห้าสิบจ้ะราศีมีนหน้าแผงนะครับผมหน้าแผงเนาะศิลาหุ้มทองสวยๆครับพี่นี่เลยใครชอบด่างจัดจ้านต้นนี้ครับพี่ศิลาหุ้มทองสองร้อยจ้า มณีเจ็ดแสงอันนี้เจออีกต้นนะพี่ขึ้นให้เป็นตัวเลือกละกันมณีเจ็ดแสงต้นที่สองนะครับผมมณีเจ็ดแสงต้นที่สองสองร้อยห้าสิบบาทจ้ะต้นนี้สวยพุ่งๆแล้ว นี่เลย หลวงตาอีกสักหนึ่งต้นครับผมหลวงตาเมืองต้นนี้ใบใหม่ก็อ่าโอ้ยไม่ไม่ฮาร์ปแต่ด่างเยอะด่างสวยครับพี่หลวงตาเมืองหนึ่งร้อยห้าสิบบาท ต้นที่สองนะครับผมต้นที่สองหลวงตาเมือง นี่เลยจ้ะ ด้านในเป็นราศีมีนอันนี้หน้าดั้งเดิมนะพี่หน้าดั้งเดิมหน้าปกติหน้า original นะครับผมสองร้อยบาทจ้ะราศีมีนหน้าดั้งเดิม original เขียวเหลืองเลมอนนี่จ้ะต้นนี้ก็สวยครับพี่เม็ดสีมาแล้วนี่เลยสว่างจ้าเลยสองร้อยบาทครับพี่เขียวเหลืองเลมอนต้นที่สองนะครับผมต้นที่สอง ชายชนชายชนชายชนครับพี่นี่เลยแดงแป๊ดแดงเจ็ดแดงแจ๋หนึ่งร้อยห้าสิบบาทต้นที่สองจ้ะ ต้นที่สอง มาทางด้านนี้ทางด้านนี้ก็จะมีเดี๋ยวนะผมดูก่อนมีอะไรสวยๆกันบ้างสบายแพรละกันพี่สบายแพรต้นนี้ สบายแพรสองร้อยห้าสิบบาทนะครับผม สบายแพร ต้นนี้อ่าพูดสวรรค์ครับพี่ไม้ใหม่ไม้ใหม่อันนี้เขาจะตอนโต เขาจะด่างออกม่วงเลยนะพี่ม่วงเลยม่วงเลยพูดสวรรค์นะผมพูดสวรรค์ต้นนี้ ขอแบ่งที่สามร้อยห้าสิบบาทแล้วกันครับพี่เป็นไม้ใหม่จริงๆยังไม่มีจำนวนในตลาดครับผมพูดสวรรค์พูดสวรรค์ต้นนี้เดี๋ยวผมขึ้นตัวอย่างตอนโตให้แล้วกันเขาจะออกแบบว่าด่างม่วงแบบนี้นะพี่ตอนแรกเขาจะไล่ชมพูมาก่อนแล้วก็จะเปิดม่วงตอนโตพูดสวรรค์สามร้อยห้าสิบบาทไม้ใหม่ไม้แรตอนนี้จำนวนยังไม่มีในตลาดจ้า เมืองเกาะเกร็ดครับผมด่างสวยๆเลยหนึ่งร้อยห้าสิบบาทครับเมืองเกาะเกร็ดร้อยห้าสิบและนี่เลยอันกระถาง ห้าจุดห้า หนูด้วยข้างแล้วพี่ ด้านบนติดกันนี้ นี่ครับเจ้าปอแก้วครับพี่นี่เลยหน้าด่างประครับมาชัดเจนแจ่มแจ๋วแบบนี้ใบกลมบล็อกหนึ่งร้อยห้าสิบจ้ะ เจ้าปอแก้วครับผมด้านข้างกันนี้นี่เลยครับพี่ชมพูสว่างจ้าอันนี้เป็นลูกไม้นะพี่ลูกไม้ผ่าของทั้งสวนนะครับผม นี่เลยลูกไม้ อ่าลูกไม้ผ่าด่างลูกไม้ด่างลูกไม้ด่างใบกลมชมพูหวานเหววครับพี่นี่เลยจ้ะสองร้อยห้าสิบบาทจ้ะต้นนี้ สวยๆใบกลมบล็อกนี่เลยด่างชมพูฮาร์ปครึ่งฮาร์ปครึ่ง บางต้นเขาจะมีเปิดด่างเหลืองทองมาเลยนะพี่หน้าตอนนี้ที่ว่าขึ้นคลิปไปเมื่อวานแต่ต้นหน้าไปแล้วไปแล้ว ต้นนี้ริ้นมังกรไฟครับผมสวยๆครับพี่เขียวตัดแดงแดงตัดเขียวสวยๆครับพี่นี่เลยครับผมหน้านี้ต้นนี้สวยสุดจัดหลอดใหม่มาแล้วห้าร้อยห้าสิบบาทจ้ะลิ้นมังกรไฟยกให้ดูก็ได้จะได้รู้ขนาดรู้ไซส์นี่เลยครับพี่ ไซส์นี้หน้านี้สวยๆลิ้นมังกรไฟ ห้าร้อยห้าสิบจ้าหลอดใหม่มาแล้ว ปราสาทเพชรครับผมนี่เลยครับพี่เห็นระเบิดอยู่ด้านในครับผมปราสาทเพชรสวยๆครับผมป้ายแดงมาแล้วเรียบร้อยครับพี่ต้นนี้สองร้อยห้าสิบจ้ะสองร้อยห้าสิบบาทปราสาทเพชร สวยๆจ้า โชคร่ำซ้ำอันนี้เป็นหน้าแผงนะพี่โชคร่ำซ้ำผ่าแผงพาสเทลครับสวยพาสเทลพาสใจสวยๆต้นนี้ห้าร้อยห้าสิบจ้ะนี่เลยโตมาสวยสุดจัด ประหลัดมาบอกเองครับพี่ต้นนี้โชคร่ำซ้ำพาสเทล ผีตาโขนบอลกาป้ายแดงนะครับพี่ใบใหม่นี่เลยมาเยอะจัดป้ายแดงมาเยอะจัดผีตาโขนสามร้อยบาทครับต้นนี้ ผีตาโขนไม้ใหม่นะพี่ไม้ใหม่นะไม้ใหม่นะ นี่เลย ผีตาโขนอ่ะต้นนี้ต้นนี้ไม่ใหม่ไม้เก่าแต่หายากเออชื่อว่าเถนขวาดนะพี่เถนขวาดต้นนี้เลยครับผมไม้ป้ายชมพูครับพี่เขียว ป้ายชมพูครับผมไปเลี้ยงอัดแดดเขาจะออกเข้มจนออกแดงกันนะพี่ความป้ายจากชมพูจะออกแดงกันเนาะเถนกวาดสองร้อยครับพี่ มีต้นเดียวเพราะว่า ขึ้นมาทีละหน่อยครับพี่แล้วก็ไม่เจออีกเลยผมผมขายไปต้นหนึ่งอ่ะนานแล้วนะนานมากแล้วน่าจะเป็นเดือนแล้วมั้งเนี่ยเพิ่งจะเพิ่งจะได้อีกต้นหนึ่งครับพี่เถนกวาด นี่เลยสองร้อยครับพี่ แทบไม่มีใครมีแล้วกัน <laughs> บอกเลยไม้ต้นนี้ไม่ค่อยมีใครทำจำนวนนะหรือว่ามันทำยากกับผมก็ไม่รู้นะพี่นะอันนี้ บัวสวรรค์ครับพี่ป้ายมาแล้วป้ายสวยๆป้ายทุกใบหนึ่งร้อยห้าสิบบาทจ้ะบัวสวรรค์ครับผม นี่เลยใบกลม ป้ายชมพูครับผมบัวสวรรค์มหาราชมหาราชจ้ากระถาง ห้าจุดห้า มหาราชหนึ่งร้อยห้าสิบบาทครับพี่มหาราชมหาราช แล้วก็อันนี้เป็นสายพระเนตรนะครับผมนี่เลยสายพระเนตร กำลังเมื่นๆจะกัดสีมาแล้วนะครับพี่สายพระเนตรหนึ่งร้อยห้าสิบบาทจ้ะสายพระเนตรร้อย ห้าสิบแล้วก็ทางด้านนี้ ทางด้านนี้ ต้นนี้นิยามรักครับพี่นิยามรักไม้ป้ายชมพูเม็ดแดงตัดกันแจ่มๆครับพี่สามร้อยห้าสิบบาทต้นนี้นี่เลยครับพี่ขึ้นรูปต้นแม่ให้ดูสวยๆครับพี่นิยามรักอันนี้ไม้ใหม่ไม้แรไม้กระแสตัวนี้เช่นกันก็มี คนทักมาถามผมเหมือนกันพี่แม่ค้าแม่ค้าเขาจะเข้าหน้าสวนแหละถามหาต้นนี้เหมือนกันนิยามรัก ไม่มีครับพี่จะเอาสิบต้นอย่างเงี้ย <laughs> ไม่มีจำนวน ผมมีมาทีละต้นนะพี่ก็คือทยอยงอกมาก็ไปหมดไปหมดนิยามรักครับพี่อ่ะมีต้นนี้แบ่งครับผมนี่เลยใบใหม่ล่าสุด ไปนี่เลย สามร้อยห้าสิบบาทจ้ะต้นนี้สวยๆนิยามรักจ้า พุทธคุณครับพี่พุทธคุณไซส์นี้ฟอร์มนี้ไม้ใหม่ไม้กระแสตอนนี้ไม่รู้มีอะไรกันประเด็นตามหากันให้ควักครับพี่ผมมีแบ่งต้นนี้กระถาง ห้าจุดห้า ครับพี่พุทธคุณไซส์นี้ด้านข้างจ้ะนี่เลยฟอร์มสวยฟูฟูพุ่งพุ่ง ห้าจุดห้า นี่คือล้นแล้วนะครับพี่ล้นแล้วล้นแล้วต้นนี้ อ่าขอ หนึ่งพันห้าร้อย บาทครับพี่ หนึ่งพันห้าร้อย พุทธคุณไซส์นี้ครับพี่หรือมันยังเล็กไม่โดนใจนะพี่ พันห้าร้อย เล็กไม่โดนใจผมจัดไซส์ใหญ่ให้กระถางแปดนิ้วจัดไปครับพี่ตอนนี้นี่เลยพุทธคุณไซส์ใหญ่กระถางแปดเบิ่มเบิ่มนะพี่นี่เลยไม้มีหัวจ้าฟอร์มฟูๆแต่ยังสวยสะพรั่งอยู่นะไม้สวยสะพรั่งเลยด้านข้างจะใบใหม่มาแล้วครับพี่พุทธคุณกระถางแปดต้นนี้ขอ สามพัน ครับพี่ สามพัน บาทสวยไซส์ใหญ่ครับพี่กระถางแปดนี่คือยังจะล้นอ่ะล้นอ่ะพี่ที่ดูอ่ะมุมตรงล้นครับพี่กระถางแปดล้นสวยๆต้นนี้ สามพัน บาทจ้าสวยขยี้ใจครับพี่นี่เลยพุทธคุณสวยขยี้ไต่หันแล้วอ่ะต้นนี้อ่ามิ่งมงคลแผงครับพี่มิ่งมงคลแผงถ้าเป็นมิ่งมงคลเดิมของเรามันก็จะเป็นกระดูกเขียวใช่ไหมแล้วก็จะกัดชมพูทั่วไปเนาะอันนี้แผงเป็นแผงแดงป้ายดำครับพี่มิ่งมงคลแผงแดงป้ายดำสวยๆจากตัวนี้สี่ร้อยห้าสิบบาทกระถางหกนิ้วครับพี่กระถางหกนิ้วนี่เลยมิ่งมงคลแผงแดงป้ายดำครับพี่สวยหายากแล้วที่สำคัญผมชอบไอ้ตรงใบแข็งก้านแข็งนี่แหละพี่ยิ่งโตคือถ้าเลี้ยงพี่เลี้ยงไซส์ใหญ่ใช่ไหมเลี้ยงไซส์ใหญ่คือไม่ต้องค้ำใบเลยไม่ต้องค้ำใบมิ่งมงคลแผงเนี่ยอันนี้คือแบบแข็งจัดแข็งแรงจัดครับผมนี่เลยสวยๆครับพี่สี่ร้อยห้าสิบบาทครับพี่เหลือแบ่งต้นนี้ต้นเดียวนะจ๊ะมิ่งมงคลแผงแดงป้ายดำจ้าอ่าทางนี้ทางนี้เลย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 ปีศาจแดงครับพี่ปีศาจแดงสวยๆครับผมนี่เลยเหมือนจะมีใครถามหาอยู่ไหมอ่ะขึ้นเลยแล้วกันครับพี่สามร้อยห้าสิบบาทปีศาจแดงครับพี่นี่เลยหน้าดำแดงตัดกันแจ่มๆครับผมปีศาจแดงกระถาง ห้าจุดห้า นิ้วนะพี่สามร้อยห้าสิบบาทสวยๆเลยฝนเริ่มมาแล้วครับพี่หัวผมเริ่มเปียกแล้วมอแมะมอแมะมาอีกแล้วตกเมื่อวันนะพี่เนาะตกทั้งวันจริงๆตกทั้งวันจริงๆอ่ะต้นนี้หออ่าหอคำหลวงหอคำหลวงหอคำหลวงครับพี่สี่ร้อยห้าสิบบาทครับพี่หน้าดำแดงครับพี่เหลืองทองนะครับผมหน้าดำแดงเหลืองทองของแท้ original นี่เลยครับพี่นี่โตมาสวยแน่แม่จ๋าครับพี่หอคำหลวงสี่ร้อยห้าสิบบาทจากต้นนี้หน้าดำแดงเหลืองทองครับผมแม่ฟ้าหลวงจ้าเดี๋ยวผมขึ้นต้นเอาฟอร์มแจ่มๆให้แล้วกันครับพี่ต้นนี้เนาะต้นนี้ต้นนี้ดีกว่าต้นนี้ฟอร์มสวยหน้าแจ่มครับพี่นี่เลยจ้ะแม่ฟ้าหลวงสวยๆครับผมสามร้อยบาทจ้ะต้นนี้หลอดใหม่มาแล้วครับพี่นี่เลยสวยโตไวหน้าวาวาวจึ้งจึ้งแม่ฟ้าหลวงสามร้อยจ้าอาจจะเป็นต้นนี้แหละถ้าผมจะไม่ผิดอ่าหลุดจองโทรมาเมื่อวันก่อนนะพี่โทรมาจองยังไวเลยหายเงียบไปเลย <laughs> หายเงียบไปเลยกับอาจารย์เมืองแล้วก็หงทองผมนี่เลยแม่ฟ้าหลวงต้นนี้เลยครับพี่นี่เลยครับผม F ไม่โอนจ้าโอ้ยเนาะอ่ะเมืองลิกอครับพี่เมืองลิกอด่างสวยๆครับพี่ฟอร์มนี้ไซส์นี้นะกระถาง ห้าจุดห้า ครับพี่ขอสองร้อยห้าสิบบาทครับผมเมืองริกอเมืองลิกอไม้ใหม่เช่นกันจ้ะนี่เลยสวยแจ่มหวานเจี๊ยบครับผมเมืองริกอตามพรริงตามพรลิงครับพี่นี่เลยสวยหวานครับผม สามร้อยบาทนะพี่ตอนนี้ต้นนี้ต้นนี้เหลือต้นเดียวตามพรลิงตามพรลิงตามพรลิงหรือบางท่านก็เรียกตามพรลิงนะพี่ตามพรลิงเลยบางคนก็ใส่คอควายกะลันจะอ่านเป็นตามพรลิงเนาะตามพรลิง เทวาอภิรักษ์สวยๆต้นนี้ครับพี่ไซส์แจ่มพุ่งพุ่งกระถาง ห้าจุดห้า นิ้วครับพี่เทวาอภิรักษ์ หนึ่งพันสองร้อย บาทจ้ะนี่เลยต้นนี้สวยทะยี่ไตอีกแล้วพุ่งโตไวครับพี่ต้นนี้ ด่างกำลังพอดีพอดีนะ หนึ่งพันสองร้อย บาท เทวาอภิรักษ์ครับพี่ เขียวเหลืองตอนเล็กแล้วก็จะดำเหลืองทองในตอนโตสวยๆครับต้นนี้อ่า ศิราจักรพรรดิครับผมหน้าสวยแจ่มว้าวขนาดนี้ครับพี่มีใครจะรับน้องไปดูแลไหมผมบอกเลยเหลือหลุดรอดมาได้ไงศิลาจักรพรรดิต้นนี้สามร้อยห้าสิบบาทกระถางหกครับพี่หกนิ้วหกนิ้วหกนิ้วสามร้อยห้าสิบบาท ศิรา จักรพรรดิครับผมนี่เลยครับผมไม้ใหม่เช่นกันจากสวยๆสามร้อยห้าสิบต้นนี้ ก็จะด่างจัดจ้านเกินไปหรือเปล่าผมส่งรอดนะพี่เลี้ยงรอดไหมเออ <laughs> ผมส่งรอดนะผมส่งรอดนะแต่คือด่างเยอะจริงด่างเยอะจริงสามร้อยห้าสิบบาทศิลาจักรพรรดิต้นที่สองครับพี่เอาดิใครไม่ชอบด่างน้อยชอบด่างเยอะเอาสิเอาสิสามร้อยห้าสิบจ้ะถามว่ารอดรอดพี่แต่คือขอต้องเลี้ยงแบบในตู้นะตู้องตู้อบอะไรพวกนี้ครับพี่ ถ้าเลี้ยงไว้นอกตู้แบบนี้ไม่รอดจ้าขอคนมีตู้อบนะพี่เนาะถ้าจะเลี้ยงต้นนี้นะศิลาจักรพรรดิต้นที่สองสามร้อยห้าสิบบาทสวยๆครับผม อ่ะ เทพสายลุงเทพสายลุงสามร้อยห้าสิบบาทเช่นกันจ้ากระถาง ห้าจุดห้า ครับพี่สวยโตพุ่งนี่เลยผมแตะให้ดูด้านข้างจ้ะ ด่างสวยทุกใบเลยครับพี่นี่เลย ด่างสวยตั้งแต่เกิดเกิดมาโอเวโอเวก็ด่างเลยครับพี่สามร้อยห้าสิบบาทเทพสายรุ้งสวยๆจ้าด้านในเลยครับพี่นี่เลยต้นที่หลุดเช่นกัน อาจารย์เมืองครับพี่อาจารย์เมืองไม่ใช่หลวงตาเมืองนะพี่ทรงใบต่างกันเลยหน้าไม่เหมือนกันเลยอันนี้อาจารย์เมืองครับพี่อาจารย์เมือง นี่เลยสวยหลุดจองต้นนี้ขอสองร้อยห้าสิบครับพี่สองร้อยห้าสิบบาทอาจารย์เมืองต้นที่หนึ่งอันนี้ผมเอื้อมนะพี่สุดสุดมือจริง อาจารย์เมืองต้นที่สองครับพี่สองร้อยห้าสิบบาทครับผมหลอดใหม่มาแล้วครับพี่หลอดด่างสวยมาเลยอาจารย์เมืองจากนี่เลยวางอยู่ด้วยกัน คู่นี้กระถาง ห้าจุดห้า นิ้วล้นๆครับพี่ล้นๆ ไซส์ใหญ่ ต้นโตแล้วไม่เล็กไม่บีไม่เล็กไม่บีอ่าอาจารย์อาจารย์เมืองอาจารย์เมืองครับผม ส่วนต้นนี้ของต้นนี้ต้นนี้นี่เลย ใบหอก ใบหอกแดงๆครับพี่เขียวอมดำนะพื้นใบครับพี่ตอนโตเขาจะ เขาจะพื้นใบกลายเป็นสีดำแล้วก็ด่างตัดแดงสวยๆครับพี่ชื่อว่ากินนารีเล่นไฟจากต้นนี้สามร้อยห้าสิบบาทครับผม สวยๆอีกหนึ่งต้นครับพี่นี่เลยเลี้ยงโต ฟอร์มเต็ม สวยจัดกินนารีเล่นไฟจ้า ไม้ใหม่ใบหอกครับพี่ดำแดงชื่อว่ากริดอสูรผมให้ดูใกล้ๆอย่างสวยครับพี่อันนี้ยังเข้มไม่สุดนะนี่ยังเข้มไม่สุดครับพี่นี่เลยขนาดยังไม่สุด ยังสวยขนาดนี้ครับพี่กริดอสูรกริดอสูรไม้ใหม่ใบหอกดำแดงสองร้อยห้าสิบบาทครับพี่เลี้ยงอัดแดดเอาช่วงนี้ผมไม่เจอแดดเลยไม่เจอมาจากอาทิตย์นึงแล้วเนี่ย <laughs> น่าจะทั่วประเทศนะพี่พายุเข้าเนาะพายุเข้าไม่เจอแดดเลยถ้ายิ่งแดดยิ่งเข้มกว่านี้อ่ะกริดอสูรสองร้อยห้าสิบบาทจ้ะไม้ใหม่ใบหอกดำแดงสวยๆนี่เลยจ้ะนี่เลย ต้นนี้สีการนะจ๊ะเดี๋ยวรอใบใหม่ก่อนครับพี่ แม่เสียดายโอ้โหถ้าใบนี้นะ ใบนี้มาแบบว่าไม่หลุดนะพี่อันนี้คือใบใหม่ล่าสุดเขาใบใหม่ล่าสุดเขาเนาะเดี๋ยวผมเอาต้นอื่นแล้วกันต้นอื่นก่อนขึ้นต้นอื่นก่อนเออต้นนี้ต้นนี้คุ้มทรัพย์ครับพี่คุ้มทรัพย์หน้าสวยคุ้มทรัพย์หน้าสวยแจ่มว้าวแจ่มว้าวนี่เลยหนึ่งร้อยยี่สิบบาทจ้ะพี่ร้อยยี่สิบคุ้มทรัพย์ใบใหม่ล่าสุดเป็นไงสีครับพี่จัดจ้านในย่านนี้ครับพี่กัดแบบว่าเปรอะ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 สวยคุ้มทรัพย์ร้อยยี่สิบจ้า ต้นนี้ต้นนี้ลูกสาวนครลูกสาวนครบอนด่างครับพี่เป็นลูกไม้ด่างผ่าลูกสาวนครชัยศรีนะพี่แม่อุ้มฝักเป็นสาวนครชัยศรีเขาจะด่างนี่เลย ขาวอมชมพูเม็ดชมพูแล้วก็พี่ดูใบใหม่ใบนี้เปิดเหลืองทองอลามแท้แลตำลึงครับพี่ลูกไม้ผ่าลูกสาวนครชัยศรี ต้นนี้สวยๆสองร้อยห้าสิบบาทจ้ะ ขอสองห้าสองร้อยห้าสิบ ลูกไม้ผ่าลูกสาวนครชัยศรีครับผมส่วนด้านในมี ปฐมนนท์ปฐมนนท์ครับพี่ต้นนี้สวยๆนี่เลยป้ายชมพูจ้ะนี่เลย ไม้จำนวนน้อยไม่ค่อยมีใครทำ ผมก็แปลกใจต้นนี้ปฐมนนท์ไม้สวยนะพี่เนาะสองร้อยบาทจ้ะต้นนี้สองร้อยบาทปฐมนนท์และมงคลเปิดประตูให้เปียกหน่อยแฮะมงคลจักรวาลครับพี่มงคลจักรวาลต้นนี้ด่างสวยสุดจัดหลอดใหม่มาแล้วครับพี่หลอดใหม่มาแล้วต้นนี้ห้าร้อยห้าสิบบาทครับพี่มงคล จักรวาลครับผมรูปงามนี่เลยนามโคตรเพาะครับพี่รูปงามนามเพาะเนาะมงคล จักรวาลจ้า ต้นนี้ไม้ใหม่ด่างขาว ดาขาวแดงใบใหม่เปิดเหลืองทองครับพี่ชื่อว่าพันขุนผานะครับผมนี่เลยไม้ต้นนี้ ขาว แดงครับพี่ใบใหม่เหลืองทองครับผมนี่เลยครับผมสามร้อยบาทพันขุนผาไม้ใหม่ ยังไม่มีที่ไหนมีที่ผมนี่แหละครับพี่สามร้อยบาทจากพันขุนผา ไม้ใหม่ขึ้นทะเบียนจดชื่อกับทางสมาคมบอนสีเรียบร้อยแล้วนะครับผม คลิปนี้ประมาณนี้ครับพี่สนใจต้นไหนกิ้งกลางเบอร์โทรด้านล่างนี้แอดไลน์กันได้เลยจากศูนย์ หก สี่ เก้า สาม หนึ่ง ศูนย์ เก้า เก้า เจ็ด สอง สาม สี่ บารมีบอนเนาะสำหรับวันนี้ สวัสดีวันหยุดด้วยนะครับพี่น้องวันหยุดอ่าต่อเนื่องอีกหนึ่งวันเนาะสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีจ้า